สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดนาฬิกา นะครับ ผมมีความรู้ข้างคอก ที่อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไม่สบายใจครับ อยากจะมา เล่าสู่กันฟังนะครับวันเช้าวันนี้มีเรื่องไม่สบายใจ อย่างมากๆเรื่องหนึ่งครับ ที่ไม่สามารถปกติแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาเรื่องการรักษา เรื่องการดูแลสุขภาพ สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะไม่เคยปฏิเสธ ในการจะช่วยให้ความช่วยเหลือ แต่มีเคสหนึ่งนะครับ ผมต้อง ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี จริงๆ ผมจะปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษา ในกรณีที่ วัวควายของท่าน ใช้ยาผิดประเภทครับ ท่านไปหลงเชื่อ นะครับ ไปหลงเชื่อ บุคคลที่ ไม่หวังดีต่อวงการวัวควาย ใช้ยาขยายโครงสร้างแบบผิดประเภท แถมยังมีการโฆษณาออกสื่อ ออกสื่อโซเชียลอย่างอึกกระทึกคึกโครม นะฮะ เป็นการใช้ยาที่ผิด ยาจริงๆยาตัวนี้เป็นยารักษาโรคเป็นยารักษาอาการตกเลือด เป็นการรักษาอาการกระดูกหัก เป็นยาต่อกระดูกนั่นเองนะครับ แต่ พี่น้อง นำมาใช้ แบบผิดๆนะครับ เอามาใช้ขยายโครงสร้าง เอามาใช้ฉีดเพื่อให้วัวควายใหญ่ ฉีดเพื่อให้วัวควายกินเก่ง ยาตัวนี้พอใช้ไปแล้วยามันไอ้วัวควายมันจะกินเก่ง มันกระตุ้นการกินนะครับ เพราะว่าสัตว์ป่วยพวกกระดูกหักพวกนี้มันจะทรมานมันจะไม่ค่อยกิน นะ ก็จะใช้ยาพวกนี้มาใช้มามาช่วย ทีนี้การใช้ยาผิดนะครับ เอามาเพื่อขยายโครงสร้างเพื่อระเบิดโครงสร้างแล้วแต่ท่านจะพูดกันนะครับ แล้วแต่ท่านจะเรียกกัน มันมีผลเสียครับ ผลเสียคืออะไรครับ ต่อมลูกหมากโตครับ เยี่ยวไม่ออก ข้อบวมบ้าง ต่อมลูกหมากโตบ้าง กระเพาะปัสสาวะกระเพาะบางบ้าง ในที่สุดก็ทำกระเพาะรั่วอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเช้ามีเคสเคสหนึ่งครับ ปรึกษามาว่า ช่วยผมด้วย ลูกควายผม เยี่ยวไม่ออก นะ ผมก็ถามไปว่าอายุเท่าไหร่ ให้กินอะไรและใช้ยาอะไร นะครับ เขาก็บอกว่าอายุหกเดือน ให้กินอาหารข้นแล้วก็ลำข้าว แล้วก็ใช้ยา ขยายโครงสร้างตัวที่ ผม ไม่อยากจะพูดถึงชื่อมันเนี่ยแต่แต่แต่ถามว่าตัวผมมีใช้ไหมมีนะครับผมมีใช้ ใช้ในกรณีตกเลือดในกรณีคลอดลูกใหม่ เลือดออกเยอะในกรณีขาหักแขนไอ้ขาหักแข้งขาหักเนี่ยผมใช้ครับ นะในกรณีแคะแกน นะผมก็ยังใช้อยู่ นะแต่ว่า เราต้องใช้ให้เป็นครับไม่ใช่ไม่ใช่ใช้เพื่อสนองตัณหา ทำไมถึงใช้ ผมทำไมถึงพูดว่าใช้เพื่อสนอง กิเลสตัณหาตัวเองก็อยากจะให้มันมันใหญ่ๆโตๆนะครับเจตนาก็จังไรอยู่แล้วครับ เจตนาก็ไม่ดีอยู่แล้วคืออยากจะให้มันใหญ่โตผิดพ่อผิดแม่เพื่อเอาไปประกวดเพื่อไปหลอกชาวบ้านหลอกขายเขาอะไรเงี้ยครับ นะว่าวัวควายตัวเองเนี่ยโอ้โห พันธุกรรมมาดีตัวใหญ่ที่ไหนได้ใช้ยาครับ ก็เหมือนนักกล้ามเห็นไหม คนอะไรจะกล้ามใหญ่ขนาดนั้นถ้ามันไม่ใช้ยาถูกไหมครับ อ่ามันก็ผิดพ่อผิดแม่พ่อมันตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ยแต่ลูกมันตัวเท่านิ้วโป้งเนี่ยเพราะอะไรครับมันมันใช้ยาฉีดเข้าไปในกล้ามเพื่อกระตุ้นให้กล้าม อยากจะให้มันใหญ่ตรงไหนก็กระตุ้นตรงนั้นแล้วก็ใช้ พวกโปรตีน จะมียาก็ใช้ยาทั้งนั้นนะครับนะ เป็นไงครับก็พอแก่ตัวมามันก็เสียหายแต่ในวัวควายนี่ไม่ทันแก่นะ อายุไม่นานนะครับถ้าใช้เยอะๆก็ เนี่ยเยี่ยวไม่ออกบ้างกระเพาะบางบ้างคอบวมบ้างเดินไม่ได้สารพัดที่จะเป็นนะครับ นะสารพัดที่จะเป็น หยุดนะครับพี่น้องอย่าสนองกิเลสตัณหาตัวเองนะในกรณีที่เราจะขุนเพื่อขาย ไม่ว่ากันครับตัวนี้มันเป็นตัวทำให้อ้วนเร็วโตเร็วก็ไม่ว่ากันจะใช้ก็ได้ยาเป็นยาถูกต้องตามกฎหมายมีอย.หมดเนี่ยครับ แต่เรามาใช้ผิดประเภทมันก็ทำให้เสียหายเกิดขึ้นในวงกว้าง ยังไม่พออีกเหรอครับ เสียหายยังไม่พออีกเหรอตายกันไม่รู้ว่าตัวใหญ่ๆดังๆก็ตายเพราะยา เราไม่ว่ากันนะว่าชื่ออะไรเราก็ไม่ไม่พูดถึงละของของเขาสมบัติของเขา ไอ้ตัวที่กำลังเล็กๆตายก็เยอะไม่บอกกันนะครับข่าวมันไม่ออกมันเงียบผมเนี่ยรู้ดีครับ จะมีคนปรึกษามาบ่อยมากอาจารย์ เยี่ยวไม่ออกอาจารย์กระเพาะรั่วอาจารย์ ผมบอกว่าใช้อีโตไมซินครับ นะบอกได้เลยนะครับไม่ช่วยถ้ารู้ถ้ารู้ว่าใช้ยาและผมรู้ แค่เล่าอาการมาผมก็รู้แล้วครับ ว่าใช้ยาไม่ต้องโกหกกันครับ นะโกหกไปได้ก็ตายฟรี นะยาที่ผมบอกให้ใช้ก็เป็นยาแรง นะในสุดก็ตายหมดนะครับไม่รอดหรอกนะผมเองไม่ใช่ว่าผมไม่เมตตาต่อสัตว์ไม่ไม่อยากจะช่วยอยากจะช่วยแต่ท่านเองไป ทำผิดพลาดกันเองแล้วจะให้ผมมาแก้มันแก้ไม่ได้ นะครับมันแก้ไม่ได้ เยี่ยวไม่ออกทำไงครับโน่นพาไปโรงพยาบาลสัตว์ครับเสียสัก ครึ่งแสน สี่สาห้าหมื่นค่อยว่ากันจะได้สบายใจ นะครับแล้วก็มารักษาเอามามากลับมาเลี้ยงควายพิการ นะ บางตัวก็ผ่าตัดแล้วก็ไม่หายตาย นะครับ ท่านอยากเป็นอย่างนั้นไหมครับ อยากเป็นอย่างนั้นก็ใช้ยาระเบิดโครงสร้างใช้ยาขยายโครงสร้างกันเข้าไป โฆษณากันโครมโครมโครมเนี่ยครับอยู่ในโซเชียลใน Facebook ใน YouTube โฆษณาขายกันโจ๋งครึ่มเลย นะครับ ไม่รู้ว่า พวกอย.หรือผู้ที่มีอำนาจ ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันหมดนะครับ <laughs> เออ เอาละครับฝากเอาไว้นะครับถ้าใช้ยาขยายโครงสร้างที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ถูกเรื่องมันมียาที่ขยายโครงสร้างที่ถูกต้องก็มีครับที่ที่ทำแล้วแต่มันเห็นผลช้าใจร้อนไปใช้แบบตัวไปตัวเร่งด่วนเลยในโซเชียล เฟซบุ๊กก็โฆษณากันโครมโครมโครมคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ไปใช้ตามนะครับใช้ตามเป็นไงครับเสียหายนะครับผมบอกเลยครับไม่ช่วยครับขอให้ตายอย่างเดียวสวัสดีครับ